คิริมานนทสูตร ปฐมเหตุ เอวเมสุตตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถบิณฑิกัสสะอาราเม ตัตระโขอายัสมา คิริมานันโท อาภาธิโกโหตีติ บัดนี้จักแสดงพระสูตรอันหนึ่ง อันโบราณอาจารย์เจ้ากล่าวไว้ว่า คิริมานนทสูตร ได้อ้างเนื้อความแต่ครั้งปฐมสังคายนา พระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลาย500 องค์ เปิดโอกาสไว้ให้พระอานนท์องค์หนึ่ง ได้เข้ามาสู่ที่ประชุมพร้อมกันแล้ว คอยพระอานนท์องค์เดียว กำลังเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐานอยู่ แต่ยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์ ครั้นพระอานนท์เถระเจ้า ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เข้าจตุตฌาน เอาทวีกสิณเป็นอารมณ์ ไปปรากฏ บนอาสนะท่ามกลางหมู่สงฆ์ ให้พระสงฆ์ทั้งหลายสิ้นความสงสัย ในอรหัตตคุณ ที่ถ้ำสัตตบัญญคูหา ปฏิญาณตนในอเสขภูมิ ด้วยประการฉนี้แล้ว พระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลาย มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน จึงได้อาราธนา เชื้อเชิญให้พระอานนท์ ขึ้นนั่งเหนือธรรมาสน์ แสดงพระสุตตันตปิฎก ยกคิริมานนทสูตรนี้ขึ้นเป็นหัวข้อ พระมหากัสสปะเถระเจ้า จึงถามพระอานนท์ว่า อานันทะ ดูก่อนอานนท์ พระสูตรอันชื่อว่า คิริมานนทสูตรนั้น พระพุทธเจ้าแสดงแก่บุคคลผู้ใด และตรัสเทศนาณที่ไหน ปรารภอะไรให้เป็นเหตุ จึงได้ตรัสเทศนา มีวิธานพิสดารอย่างไร ขอให้พระอานนท์เจ้าจงแสดงต่อไปในกาลบัดนี้เถิด อรโคอายัสมาอานันโท ลำดับนั้น พระอานนทเถระเจ้า ผู้นั่งอยู่บนธรรมาสน์ ได้โอกาสแล้วแต่พระสงฆ์ จึงวิสัชนาพระสูตรนี้ มีคำปฏิญาณในเบื้องต้นว่า เอวเมสุตตัง ดังนี้ ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ หากได้สดับมาแต่พระอบแก้ว คือพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า มีใจความว่า เอกังสมยัง สมัยการคาบหนึ่ง พระผู้มีพระภาคสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จสำราญพระอิริยาบถอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร อันเป็นอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย ใกล้กรุงสาวัตถี ในกาลครั้งนั้น พระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าคิริมานนท์เถระผู้มีอายุ อาพาธิโก เกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่จะอดกลั้น พระผู้เป็นเจ้าจึงให้เชิญข้าพเจ้าเข้าไปยังสำนักของตนแล้ว จึงกล่าวว่า อานันทะ ดูก่อนอานนท์ ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าคิริมานนท์นี้ บังเกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่จะอดกลั้น ไม่สามารถที่จะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ขอนิมนต์ท่านอานนท์นำเอาอาการอาพาธอันร้ายแรงของข้าพเจ้าไปกราบทูล ให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ เพื่อทรงพระมหากรุณาสงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาเจ็บปวด ซึ่งเบียดเบียนอยู่ในร่างกายของข้าพเจ้านี้ ระงับอันตรธานหายเถิด ข้าพเจ้าอานนท์รับเถระวาทีแล้ว ก็เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลอาการอาพาธและทุกขเวทนาตามคำสั่งของพระคิริมานนท์ให้ทรงทราบทุกประการ อัตโข ในการครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อได้ทรงทราบอาการของพระผู้เป็นเจ้าคิริมานนท์จึงตรัสแก่ข้าว่า อานันทะ ดูก่อนอานนท์ ท่านจงกลับคืนไปสู่สำนักของท่านคิริมานนท์โดยเร็ว แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่า รูปสัญญา นามสัญญา วิสุทธิจิตเตอนันททเวสัญญา สุตตวาโสอาพาโท ฐานโส ปฏิปสัมภยะ ดังนี้